สบายดีทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ไห่อยู่นาคือเก่า บัดนี้เราก็สิมาเฮ็ดกินนะพักเที่ยง เฮ็ดกินก็นี่ก็เป็นปลาใส่เบ็ด มื้อเช้านี้ได้สองโต ພໍໄດ້ຕົ້ມ.
ເຊື່ອຜັກຫອມບໍ່ເຫັນປະ?
ໃສ່ຜັກຫອມນະ. ອັນເຈ້ທຸ່ມເພິ່ນກໍມາໄດ໋ມື້ນີ້.
ມາ
ອັນກະເປົາເພິ່ນພາຍ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນກະເປົາຫຍັງນັ້ນນະ ກະເປົາເງິນຂາຍມິ້ນເພິ່ນ ບໍ່ໄດ້ປະແທ້ໆ ເຂົາວ່າ ໄປຂີ້ກໍຖືໄປນຳ. ເຮັດຫຍັງອັນນັ້ນນະ? ຕຳຫຍັງ?
ຊິຕຳ ຕຳໝີ່ ຕຳໝາກພິກ.
ຕຳໝີ່. ປາເຮົາກໍໄດ້ ເຮົາກໍຕົ້ມເອົາເນາະ ໃສ່ຜັກຫອມ. ດຽວມັນບໍ່ແຊບ ດຽວຕັກເກືອ.
ແຊບລະ.
ປົງຂຶ້ນແລ້ວຍັງຂີ້ທາງເທິງກະ.
ຕຶມໆ.
ເປັນຕາແຊບ ສີແດງຮຸ່ນໆ.
ຜັກຕາຫວານ.
ຜັກບົ້ງ.
แต่มีรักนะ
มีไปรัดหน้ากันเพิ่นแต่คุณเอาได้เองนะ
เป็นแรงเงินเอาอีกเล่นแหละ
เที่ยวแต่ซิมอันนี้ก็จนสิหมดเลยป้านะก็ต้มป้านะก็ ซิมตั้งแต่ได้เทื่อเลย
ยังไม่รู้รสชาติเนาะอันนั้นเลย
เป็นมูลศาสตร์กันนี่กันตอนนั้นแล้วเรา มีมันเห็นมาหวานกัน พี่มันคือเก่าใจร้อนอยู่
มาเนาะทุกคนกินข้าวนำกัน เบาไก่เขาไล่หนี้แล้วแล้วขี้ข้าน
โทรก็ไม่ได้ไม่มอง
สระ สระ สุเบินไปหาหน่อไม้นะ เดี๋ยวไปน้ำสุเบินกัน
หน่อไม้เหรอ
หน่อไม้งามบ่ คนหาบัดขี้ลาย บ่ <laughs> เอ้อ มาหาหน่อไม้เนาะช่วงนี้มันสิเป็นแหนงมันนะมันบ่มีหน่อมัน นี่สิเป็นแหนงมันแบบน้อยๆ บ้านั่นนั่นแนบเอ้ย เอ้ย
มันเห็นเนาะ
นี่เนาะ
มันเขียว
เป็นแหนงมันนี่นะหน่อมันบ่มีอะไรยามนี้เนาะ แม่นบ่ปทุม ฮะ
มันมี
มันบ่คือยามพ้นเนาะ
นี่ก็มีลาย
เนี่ยหามาก็ ໝາກຫຍັງອັນນີ້ນະ? ໝາກເຂົ້າໂຄມ ກິນໄດ້ບໍ່? ເອີ ໝາກເຂົ້າໂຄມນີ້ ກິນໄດ້ຕິ?
ກິນໄດ້
ກິນເດີ ໂຊດາ.
ກິນເດີ.
ຢ້ານເບື່ອ. ກິນໄດ້ ຫວານນະ. ດຽວລອງກິນເບິ່ງເນາະ ບໍ່ເຄີຍກິນຈັກເທື່ອ ໝາກເຂົ້າໂຄມ. ອອກຫວານໆ. ເອົາເນາະທຸກຄົນ ມາຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາຄືເກົ່າ. ນີ້ກໍຄືເຈົ້າຂອງທຸລະກິດມັນ 100 ລ້ານ ບ່າວໂຊດາເພິ່ນ. ຍິ້ມແດ່ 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 ຍິ້ມແດ່.
เอาเนาะทุกคน บัดนี้เฮาก็สิได้เดินทางกลับนะ ตะเว็นก็ตกแล้วเนาะ บ่าวไก่ก็ไปถ่ายคลิปอยู่สาละวันนะทุกคน คลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เผือก เอาเมือยังเผือกไง เอ้ยดาว เอาเมือนึ่ง เอาเผือกเนาะ อันเอาในนี้นะ ในไฮ่นี่แหละ สิเอาเมือนึ่ง เฮ็ดอันข้าวต้มนะ เฮ็ดใจมัน